สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านของบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ช่วงปี หกห้า ช่วงน้ำท่วมก็ท่วมถึงตรงนี้เลยนะครับ ท่วมจนเลยทางโค้งมานิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงปี หกห้า ที่น้ำท่วมนะครับ นี่คือบรรยากาศของบ้านผักขะ บ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ ป้ายเข้าหมู่บ้านนะครับ หมู่หก หมู่เจ็ด หมู่แปด หมู่สิบสอง หมู่สิบสาม นะครับ ที่เขียนไว้นะครับ นี่คือบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ เลี้ยวขวาก็ไปโรงเรียนบ้านผักขะครับ ที่หมู่บ้านนี้ก็มีวัดผักขะนะครับ แล้วก็มีเกจินะครับที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธานะครับ ก็คือหลวงตาขึมนะครับ หลวงตาขึมแห่งวัดผักขะนะครับ ในปัจจุบันท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ วัดผักขะนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านตรงเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาข้างนอกนะครับ นี่นะครับ วัดผักขะนะครับ วัดที่มีเกจิชื่อดังอย่างหลวงตาขึมนะครับ ก็อยู่ที่นี่นะครับ วัดผักขะนะครับ นี่คือวัดบ้านผักขะนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับ ของบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับถ้าตรงไปข้างหน้าก็จะไปยังบ้านลิ้นฟ้านะครับ เป็นหมู่บ้านตำบลนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในบ้านผักขะนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาไปทางบ้านยางชุมใหญ่นะครับ แล้วก็ไปอำเภอยางชุมน้อยกันนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของบ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ